สวัสดีค่ะ วันนี้ Fern พามาที่ bts พระโขนงนะคะ จะพาไปชมโครงการใหม่จากอนันดากันค่ะ นั่นก็คือโครงการ ideo สุขุมวิทพระรามสี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่านะคะ เข้ามาด้านในนะคะ เราจะพบกับโมเดลโครงการ ideo สุขุมวิทพระรามสี่ค่ะ ซึ่งโครงการตั้งอยู่บนถนนพระรามสี่ มีเพียงอาคารเดียวสูงทั้งหมด สามสิบสอง ชั้นนะคะ ยูนิตพักอาศัยมีเพียง หกร้อยสี่สิบสอง ยูนิตเท่านั้น ส่วนกลางเราจัดเต็มให้ทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ชั้น หก เป็น Main Facility นะคะ ชั้น สามสิบสอง เป็น Sky Lounge และชั้น สามสิบสาม เป็น Rooftop Garden ค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยว Fern จะพาไปชมห้องตัวอย่างค่ะ ซึ่งเป็นขนาดเริ่มต้นของโครงการนี้ ห้องสตูดิโอขนาด ยี่สิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรค่ะ เข้ามาด้านในค่ะ เราจะพบกับครัวและห้องน้ำก่อนนะคะ ถัดเข้าไปจะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นและห้องนอนค่ะ ซึ่งโครงการได้ทำบานสไลด์กั้น แยกฟังก์ชันการใช้งาน และฟังก์ชันการพักผ่อนมาให้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นข้อดีเวลาที่เราทำอาหารกลิ่นก็จะไม่เข้ามารบกวนด้วยค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้นะคะ ก็คือ floor to ceiling สูง สองจุดเก้า เมตรค่ะ ซึ่งจะทำให้ห้องดูโปร่งนะคะ เวลาที่เราอยู่ภายในห้องเราก็จะรู้สึกสบายไม่อึดอัดค่ะ จะสังเกตว่าโครงการนี้ทำห้องขนาดสตูดิโอมาค่อนข้างใหญ่นะคะ ทำให้เรามีพื้นที่วางฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณครัวนะคะ ซึ่งโครงการจะ built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้แล้วค่ะ พร้อมเตาไฟฟ้าที่ดูดควันและซิงค์ล้างจานค่ะ บริเวณที่วางเครื่องซักผ้านะคะ โครงการจะนำมาไว้ในห้องน้ำค่ะ ข้อดีก็คือเวลาที่เกิดน้ำรั่ว น้ำจะไม่ทำให้พื้นภายในห้องเราเสียหายนะคะ ห้องตัวอย่างห้องถัดไปค่ะ จะเป็นแบบ one bedroom plus ขนาด สี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ซึ่งเดินเข้ามาภายในห้องเราจะพบกับห้องอเนกประสงค์ที่เพิ่มเข้ามาค่ะ ขนาดห้องอเนกประสงค์ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนห้องที่สองได้เลยค่ะ และห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนหลักของไทป์นี้นะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณ living room นะคะ ซึ่งเราสามารถวางโต๊ะทานอาหารที่บริเวณนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องครัวนะคะ ท้ายนี้เราจะทำเป็นแบบครัวปิดค่ะ มีบานสไลด์กั้นระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องครัวนะคะ และยัง connect กับห้องน้ำค่ะ ซึ่งเวลาที่เรามีแขกมานะคะ สามารถเดินผ่านห้องครัวเพื่อเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ และห้องน้ำยัง connect กับห้องนอนหลักของเราอีกด้วยนะคะ เรียกว่าฟังก์ชันการใช้งานลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ มาถึงห้องตัวอย่างห้องสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นขนาด two bedroom two bathroom หกสิบห้า ตารางเมตรค่ะสำหรับ สอง ห้องนอนนะคะ ห้องครัวจะเป็นแบบครัวเปิดค่ะ จะสังเกตว่าโครงการให้ฟังก์ชันการใช้งานมาค่อนข้างจัดเต็มนะคะ ครัวค่อนข้างใหญ่มากๆค่ะ เหมาะสำหรับการพักอาศัยที่เป็นแบบครอบครัวเลยนะคะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่โครงการให้มาค่ะ จะเป็นฟังก์ชันตู้เก็บของทางด้านบนนะคะ ซึ่งสามารถดึงลงมาแล้วผลักเก็บได้อย่างง่ายดายค่ะ เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราๆเลยนะคะและห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง second bedroom ค่ะ ซึ่งจะสังเกตว่าห้องค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถวางเตียงใหญ่ได้อย่างสบายๆเลยนะคะและห้องนอนค่ะ ยัง connect กับห้องน้ำรับแขกด้วยนะคะ ซึ่งค่อนข้างสะดวกสบายมากๆค่ะมาถึง Master Bedroom กันแล้วนะคะ ห้องนอนใหญ่ค่ะ ก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันเลยนะคะสำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ จะมีห้องน้ำอยู่ภายในห้องนอนด้วยนะคะ ซึ่งความพิเศษก็คือจะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะความพิเศษของสองห้องนอนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตู้รองเท้าที่โครงการ Built-in มาให้แล้วนะคะ Built-in เป็นตู้ขนาดใหญ่เหมาะสำหรับครอบครัวเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการ ideo สุขุมวิทพระรามสี่ หลังจากได้ชมห้องตัวอย่างกันไปแล้ว โครงการนี้น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวยังไง Fern จะสรุปเรื่องรายละเอียดโครงการและราคาให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Fern ขอเริ่มที่ location ของโครงการก่อนนะคะ ideo สุขุมวิทพระรามสี่ จะตั้งอยู่ห่างจาก bts พระโขนงประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่เดินได้สบายๆเลยนะคะ และความดีงามของสถานีพระโขนงนะคะ ก็คือใกล้ร้านค้าร้านอาหารค่ะ และยังมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตตรง summerhill ให้ลูกค้าได้เลือกช้อปปิ้งก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ โครงการนี้ยังสะดวกสำหรับคนที่ใช้รถยนต์เป็นหลักด้วยนะคะ สมมุติว่าถ้าเราขับรถเข้าไปในเมือง แล้วขากลับไม่อยากเสียเวลารถติดบนถนนสุขุมวิทนานๆ Fern แนะนำให้เลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิท สามสิบหก หรือซอยสุขุมวิท สี่สิบ เพื่อลัดมาถนนพระรามสี่ค่ะ สามารถตรงดิ่งกลับบ้านได้เลยนะคะ หรือหากออกไปซื้อของที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตตรง summerhill ก็สามารถขับเลยไปหน่อยเพื่อใช้ซอยสุขุมวิท สี่สิบสี่ทับหนึ่ง แล้ววนกลับมาที่โครงการได้เลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ และโครงการยังอยู่ใกล้กับทางด่วนถึง สอง จุดด้วยกันนะคะ จุดที่หนึ่งก็คือทางด่วนฉลองรัช และจุดที่สองก็คือทางด่วนเฉลิมมหานครค่ะ สำหรับ Project Detail วันนี้ Fern มีเล่าคร่าวๆไปตอนต้นคลิปแล้วนะคะ จะมาขอลง detail ในส่วนของ Facility ให้ฟังกันค่ะ Main Facility จะอยู่ที่ชั้น หก นะคะ แบ่งออกเป็น สอง โซนก็คือ Private Zone และ Active Zone ค่ะ Private Zone ประกอบไปด้วย Co-Creative Space และ Meeting Room นะคะ ส่วน Active Zone ค่ะ ประกอบไปด้วย Fitness และ Swimming Pool ซึ่งจะมี Aqua Exercise Equipment ประกอบไปด้วยเครื่องปั่นจักรยานและลู่วิ่งในน้ำค่ะ สำหรับราคาโครงการ ideo สุขุมวิทพระรามสี่ นะคะ โดย location ที่ใกล้ bts และรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดนี้ค่ะ แต่ราคาต่อตารางเมตรเริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น หรือเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเก้า ล้านนะคะ เป็นยังไงคะ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าสนใจอยากเข้าชมโครงการชมห้องตัวอย่างสามารถแจ้งนัด Fern ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์ Fern มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษานะคะ วันนี้ Fern ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ